ดูฝีมือครับ
อืม
ลูกมันเลยสวย
ใส่ใส่เดือนเลยแหละ
นี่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 
ใส่คุณยาวก็ได้ครับ
โอ้โห
เออ
นี่ วันนี้ตัด สวนของพี่หานนะครับ ดูที่กิ่งเล็กนิดเดียวอย่างน้องเขา
เป็นวาดนี้ไว้นะ ผมจะมัน ผมจะสู้มานะ ไปนะ
เอาเอาเอาเนื้อหนึ่งลงมาเลยแล้วเดี๋ยวอีกสองแล้วมันจะใครจะมาก็ตัดใส่ที่
อันนี้คือนกหยิบใช่ไหมเนี่ย อ่านกหยิบนะครับต้นนี้
พายุจะมาอีกแล้วตัดไอ้ ไอ้ต้าเชือกออกไปแล้วมือเดี๋ยวนี้อันตรายแล้ว
อ่า ตอนนี้นะ ยังไม่หมดนะ
พายุจะมาอีกแล้วเนี่ย
พายุ
มาจะสุกเหรอ
อันนี้นกหยิบนะเพื่อนๆ
เมื่อวานเขาเอาไป หกสิบกว่ากิโล เขาเอาไปขายออนไลน์เหมือนกัน
มาดูขั้นตอนการการตัดและการโยน การรับ อ่าทุบแล้วนะเสียงโป๊ะโป๊ะแล้วนะ
มีกลิ่นเหรอ
กรีดได้เลยมั้งลูกนี้
มีกลิ่นตุๆแล้วมั้ง
ลูกนี้น่าจะไว้กรีดได้เลยนะ เดี๋ยวจะกรีด ให้เพื่อนๆดูหน่อย อันนั้นยังยังโป๊กโป๊กอยู่ เดินหาปุปุ
ได้ครับ
สักลูก
ต้นหน้าครับ
อะไร สุขาต้นหรือสุขาปิงเนี่ย วันนี้มาที่สวนพิหารนะครับ เจ้าของยิ้มเป้ยๆนั่งอยู่ทางนู้นนะ <laughs> นี่ฮะ
นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วว่าสุก ยาวไม่เนาะ ฮะ
นี่คือนกหยิบนะเพื่อนๆ
บอกมันเหมือน เอากิ่งแห้งดึงดึงกิ่งแห้งออกไปแล้วเลยเดิน กิ่งแห้งอะดึงไปเลย อ่าสุกแล้วตามมีดมาจะกินเลย
ไหนกรีดโชว์หน่อย
โน่นโน่นเอามานี่เอามานี่
นี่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 
เอาวางแล้วตายไปนะวาง่เลย
นี นี่คือ
สุดแล้วนะ
เดี๋ยวแสงอ่าดูนี่คือทุเรียนสุขาปิงนะฮะอันนี้คือนกหยิบนะฮะเพื่อนๆครับ น้ำหนักประมาณสัก โอ้ประมาณสักสองโล สองโลได้
ไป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  สองโลกว่า
สองโลกว่า อืมนะโอเค แป๊บหนึ่งนะ อันนี้แยกไว้ก่อนเลยนะฮะ
นี่เลยครับ สับปิงเอาไว้นี่เลย
ครับ วันนี้พี่กบมาเอานกหยิบนะฮะเอากลับบ้าน พี่หาน
โอ้ยสองสองโลกว่าครับ
ขอ ขอเสียบไม้หน่อย เดี๋ยวไม้นิดนึง
เดี๋ยวนะ
อ่าอันนี้คือ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เกือบสามโลครับ
เกือบสามโล
สามโลอ่ะครับ
อืม อ่าตอนนี้ราคาทุเรียนเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ราคาผันผวน
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมีนา
สามสิบเอ็ดนะ
นะฮะ
โอ้ยราคาปั่นป่วน
อืม
ปั่นป่วนน่าดูเลยมันทุเรียนโดนทุเรียนลมมา
อ่า
มันก็เลยผมว่ามันเป็นผลกระทบจากทุเรียนลมหรือเปล่าไม่รู้ เพราะมันโดนลมมันต้องแปดร้อยตันนะ
อ๋อ แปดร้อยกว่าตันสู่ตลาดแต่เขาเขาเขา
นะแต่เขา เขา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 แยกเขาแยกแล้วเออแต่ทีนี้ว่ามันก็เลยกลัวไปหมด
เขาแยกอยู่ อ๋อ
พอมันตัดตัดตึงไปเขาก็กลัวว่าโดนลมมาแล้วตัดขั้วหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยผลกระทบมา
เออ อ๋อมีส่วน
อ่ะผมว่ามันน่ามีส่วน
ความ ไม่ไว้วางใจ
ใช่
ของจริงๆแล้วไม่ไม่น่าจะมีตรงนั้นนะเพื่อนๆครับ
ไม่มีไอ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 ทุเรียนลมอ่ะไม่ไม่มาหรอก
ชาวสวนทุเรียนนะฮะ ก็ไม่มาเนี่ยแต่ว่าก็
เออไม่มาเข้าเข้าไอตลาด บริโภคหรอก
ครับ แล้วของพี่ตอนนี้กำลังตอนนี้ก็คือเก็บตัวนกหยิบ
อ่ะครับ
เอ่อแล้วก็
เมื่อวานเมื่อวานเขาก็เอาไปออนไลน์ขายออนไลน์
เมื่อวาน ครับ
เกือบร้อยโลกันนะ
ครับ
เกือบร้อยกิโลครับแล้วก็
ครับ
ชุดนี้พี่กบ
ครับ
มาเอาชุดนะ
ครับวันนี้นะอันนี้ไว้กี่วันฮะ
ผมก็ สองวันก็น่าจะสุกแล้วว่าก็มันสุกคาต้นแล้วเนี่ย
ครับ สองวัน อ่านะฮะ
เนี่ย
นี่ครับ เอ่อใครที่ต้องการออนไลน์นะฮะต้องการนกหยิบนะ ก็ติดต่อพี่กบได้เลยนะเพราะว่าถือว่านะฮะได้ทานทุเรียนจากพวกเราเองไว้วางใจได้
ได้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 เดี๋ยวเขาเอาเนื้อให้ดู
ครับ อ่าอันนี้กรีดแล้วนะฮะ อ่าเป็นไงบ้างครับนั่น อ่ะเดี๋ยวขอชมหน่อยนะฮะกรีดบนต้นเลยนะเพื่อนๆครับ ยาวครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเนื้อแบบนี้เป็นไงบ้าง
เอ่อ
ครับ
ผิวเนื้อสีเหลืองเสมอเสมอกันครับ
อืม อืมเสมอ
เนื้อดีครับ
เนื้อดี
เนื้อหนึ่งครับ
เนื้อหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ผิวบางเปลือกบาง
เปลือกบางครับ
อืม สวยไหมฮะ
สวยครับ
สวยนะ อ่านี่เพื่อนๆครับนี่คือผิวเอ่อเขาเรียกว่าสีของนกหยิบนะสวนพี่สวนพี่หานนะครับ อ่าโอเคขอบใจมากครับ
เห็นไหมจะเหลืองทอง
อืม
อันนี้จะแก่กว่า
ไหนตัวไหนแก่
เนี่ยนะตัวลูกใหญ่ๆนะครับแก่กว่าเยอะ
อ๋อคือตัวใหญ่เนี่ยจะแก่กว่าอืม อ่านะใครที่อยากทานนกหยิบนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่กบจะส่งให้นะภายในไม่เกินสามวันทานได้แบบ ทานได้เลย นกหยิบเนี่ยพี่คือถ้าถ้าไว้ ประมาณสักสามวันหรือสี่วันเนี่ยมันมันเละไหมพี่
ไม่เละไม่เละไม่เละ
อืม
ไม่เละ
นกหยิบไม่เละเนาะ
ไม่เละ
คือ
เนื้อมันจะออกเหนียวเหนียว
ไว้ได้สูงสุดกี่วันพี่
สุกแล้วเหรอหรือยังไง
คือคือตอนนี้ถ้าส่งแล้วเขาเอาไปไว้ประมาณจะนับจากวันนี้ไปประมาณกี่วัน
อ๋อน่าจะ น่าจะสองวันหรือสามวันก็สองวันก็น่าจะกินได้แล้วสุกแล้ว
อ๋อสองวันกินได้แล้วแล้วหลังจากนั้นไว้ได้อีกประมาณกี่วันถึงจะเละ
นะครับ อีกเป็นวันสองวันได้เลยอ่าวันสองวัน
อ๋อตีไปก็ประมาณสักไม่เกินห้าวัน
อ่า
อ๋อโอเค
ครับ เนื้อเขาเนื้อเขาไม่ไม่ยุ่ยไม่อะไรไง
ครับ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆครับใครที่ต้องการ
เนี่ย
ทานนกหยิบนะฮะจากพี่กบเดี๋ยวจะ รบกวนนะแจ้งรายชื่อนะครับเข้ามาใน ในไลน์หรือใต้ไลน์ลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
กินนกหยิบแล้วจะลืมหมอน
เอาเหรอ
<laughs>
มันมันต่างกันยังไงพี่
ฮะ มัน มันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นเหมือนเหมือนไอ้กบชายน้ำแหละ ไม่ค่อยมีกลิ่นแต่มันนุ่มลิ้น
อ๋อ อ๋อเหรอ
นุ่มลิ้นเหนียวมันมันมันเหนียวนุ่มอ่ะ
อืม วันนี้ เดี๋ยวเราก็เราจะทาน
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ลูกนี้อันนี้คือสุสุขาปิงนะ
เดี๋ยวก็แกะเดี๋ยว อ่า
เออนี่ฮะเนี่ยเนี่ยนกหยิบ หนามเขาจะดูดูสภาพของนกหยิบนะ
เอาเอาเอาดักรับอ่าแสงแสงไปเอามีด
หนามเขาจะเล็กแล้วก็แหลมนะ
มีดเจาะอยู่ไหน ฮะมีดงัดอ่ะมีไหมเอามีดงัดเอาไป ดักรับกระสอบแสงแสงไปเอาเก้าอี้มาตัวหนึ่งไป เก้าอี้กับมีดงัดอ่ะ
อ่าเดี๋ยว
มีทุเรียน
นะเพื่อนๆครับเดี๋ยวชมกันเลยนะวันนี้จะจะแกะนะสุขาปิงให้ให้เพื่อนๆได้ ได้ดูเนื้อกันนะครับแต่ว่าพวกเราได้ทานนะแต่เพื่อนๆคงได้ ได้แค่ดูอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้า
ไม่ได้มั้งลูกนั้นนะ
ยังมีหมอนทองยังไม่ตัดนะครับ แล้วชะนี
ยังไม่ตัดเลย
ชะนีอะฮะ
ชะนีตัดไปร้อยร้อยลูกแล้วแหละ
อ๋อชะนีเอาไปแล้ว
ฮะ
แล้วได้อีกวันไหนครับชะนีต้นนี้
นี่ นี่มันก็ตัดได้แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดวันนี้แหละ
อ๋อ อ๋อตัดวันนี้ด้วย
อ่าครับ
แล้วไว้กี่วันครับพี่แก่
ชะนีก็
ทานได้ เนื้อเนื้อประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
สองส สามวันตอนนี้ก็เก้าสิบแล้วเนี่ยเก้าสิบกว่าแล้วด้วย
โอ้โห เอาละ อ่า
ฮะแล้วก็อ่าพอมันสุกแล้วก็ต้องกินเลย
ครับ
อ่าไว้อีกวันหนึ่งก็ก็เนื้อก็จะแฉะหน่อย
ครับ อ่าไหนเป็นไงบ้างครับ เอออ๋อนี่นะลูกเมื่อกี้นะฮะ
ใช้ได้เลยครับ
อืมใช้ได้เนาะ
มีสุกไหม
อ่าเมื่อกี้ผมเดินดูแอบแอบมองต้นนู้นนะฮะพี่หานพาไปชมหน่อยไอ้กิ่งที่มันยังอยู่ไหมฮะลูกยังอยู่ไหมไอ้ใบไม่มี
ฮะ โอ้ยสามลูกกันเหรอ
ไหนมีอยู่ไหม
นะ
เออ โอ้โห ยังอยู่
สามลูกไฮไลท์เหรอ
ยังอยู่ <laughs> พี่เรา โอ้โห
โอ้โหดูลูกเนี่ย
เออ ยังอยู่สามลูกเลย โอ้โหแต่ว่าไอ้ลูกใหญ่สุดเนี่ยจะถึงหกโลแล้วมั้งน่าจะเกินเป็นไอโบ้แล้วมั้งนี่
ใช่ใช่
ถึงไหมพี่
ใกล้เคียงแล้ว
ผมว่าน่าจะ
ห้าโลฟาเลย
อืมเกือบเกือบหกโลเนาะ
ฮะ
ถ้าทั้ง
นี่อันนี้อันนี้ก็สี่โลห้าโลนะเนี่ย
อันนี้สี่โลกว่าแล้วเนี่ยสี่โลห้าโลลูกเล็กเนี่ยเป็นโลโลกว่า
อ่า เป็นเป็นเป็น
โลกว่า กิ่งนี้ไม่มีใบแล้วกิ่งแห้งแล้วด้วย
แห้งมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ลูก
เออ
ลูกไข่ไก่นู่นมั้ง
เหมือนกันนะเพื่อนๆครับนี่ต้นนี้นะเนี่ยไอ้แขวนอยู่เนาะต้นที่ล้มไปแล้วใช่ไหมฮะ
เออ ใช่
เอ
ที่ล้มแล้วก็เอามาตั้งอ่ะ
อนะยังอยู่ นะครับ เนี่ยฮะของวิหารไม่ไม่เจอลมใช่ไหมที่ผ่านมา
ไม่เจอครับไม่เจอ
โอ้ถือว่าโชคดีมากๆครับโอ้
นู่นน่ะ ยังอยู่อยู่ทุกลูกกันนะ เนี่ยที่ว่าสิบใบหมดไปแล้วเนี่ย
ครับครับ
ก็ดึงดึงอาหารมาหมด
อืม
แล้วตัดลูกแล้วก็ฟื้นฟื้นฟื้นกิ่งอีกทีนึง
ครับอ่าเพื่อนๆลองติดตาม
ไม่ตายฮะ
ติดตามนะฮะว่าต้นต้นของพี่พี่หานเป็นอย่างไรบ้างจะฟื้นต้นยังไงอะไรยังไงนะฮะ ก็มีหลายๆคนเป็นห่วงอยู่นะครับ
<laughs> นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ฮะเพื่อนๆก็ของพี่หานมีนกหยิบเนี่ยวันนี้ต้นนี้ก็ตัดได้แล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะได้ครับได้
อ๋อต้นนี้ตัดแล้วได้แล้วด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ใครที่อยากทานนกหยิบนะฮะของพี่หานนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่กบ ขอแจ้งเลยนะครับเรามีจำนวนอยู่ประมาณสัก
หวานเมื่อวานเมื่อวานเขามาเอาไปเกือบร้อยโลเขากินก็หวานเจี๊ยบเลย
ครับ วันนี้พี่กบมีอยู่ประมาณสักร้อยโลเนาะประมาณสักร้อยโลครับเพื่อนๆครับใครที่ต้องการก็นกหยิบก็คนละลูกสองลูกนะฮะลองทานดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ชิม อ่าอ่าร้อยร้อย นี่อีกเนี่ยตัวนี้ก็เต็ม
อ่า แล้วก็มีบางท่านที่พี่กบต้องเคลมเคลมชดใช้นะครับเพราะว่าทุเรียนที่ส่งไปครั้งที่ผ่านมา มันก็พอดี ติดขัดเรื่องการขนส่งก็ทำให้ทุเรียนงอมงอมไปนะฮะพี่กบก็ชดเชยให้นะครับ อยากให้ทุกท่านได้ทานทุเรียนอร่อยนะครับนี่อันนี้นกหยิบเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ตัดได้เลยป่ะฮะวันนี้
ตัดตัดได้อายุอายุก็เท่ากันแต่เดี๋ยวเราเราไล่ไอเอาไอ้แก่ๆเอาไปลงเลย
ตัดได้เลย อายุเท่ากัน ไล่เออครับครับก็ตามนั้นเลยพี่อันนี้ไม่ต้องส่งลงนะไม่ต้องส่งเลย
ฮะก็เขาจองเป็นต้นแล้วนะครับจองไปต้นหนึ่ง
เราจองไว้ต้นหนึ่ง
อ่าแล้วเขาไม่พอเขาก็เลยลามไปต้นนู้น
โอ้ นะครับ อ่าก็พี่กบเอาเอาด้วยนะอย่างน้อยก็ร้อยโลนะวันนี้ อืมนี่เนี่ยฮะ นี่ นี่นกหยิบนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะก็พี่กบจะให้เพื่อนๆได้ดูการ
นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่หนอนของผมไม่มีหนอน
อืมให้ดูการผ่า นกหยิบ
นวลนวลกำลังตัดเองนะ
ลูกที่เรียกว่าสุขาปิง นะ อ่ะมาดูลูกนี้บ้าง เป็นไงบ้างครับ อ๋อยังไม่ได้ นะคนตัดบอกก็ยังไม่ได้นะครับ
เออเลือกเอาเนื้อเอาเนื้อเก้าสิบขึ้นมาก่อน
นี่อ่าเนื้อเก้าสิบขึ้นก่อนเลย
เพราะว่าชุดนี้ว่าจะเอาให้เนื้อมันเก้าสิบ
ครับ
หมดแล้วแหละไม่ไม่เออ ไม่เอาเข้าลง
อืม ครับก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับรออยู่นะฮะ
อ่ะลองไปแกะก็ด้วย ได้ป่ะ
เราหยิบสวนพิหารนะครับ
เฮ้ยรุ่นไอตัวลูกนี้ได้ป่ะเนี่ย เก้าสิบป่ะเนี่ย
นี่ฮะตัดจากต้นนะครับตัดจากต้นเลย อันนี้เป็นไงบ้างครับ อ๋อเนี่ยสองลูกนี้วันนี้จะ
นี่ต้องเอาไป
เอาไปขายได้
ผ่าให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ
ที่ลูกสุกลูกนึง ยาว
มีอีกลูกเอาออกไปแล้ว ตรงไปเป่าออก เนี่ยนะเขามาแกะฮะ
เอออ่ะเดี๋ยวไปดู นะ พร้อมทานเลยนะวันนี้
ฮะ
นี่นกหยิบ
อันนี้ก็สุกอีกเหรอ
ครับ
อ๋อสุกสองลูกแล้วเนี่ย
เอาคู่นี้นะครับ
อ่าคู่นี้เลย อืม
มีดมันเล็กไหม
ดังกรึบกรึบกรึบเลยนะกรอบมาก โอ้โห ไหนพวกเรามาลุ้นกันเร็ว นี่นี่เนื้อนกหยิบนะ โอ้โห เหลือง ที่ผ่านมาเจอฝนไหมพี่
ไม่เจอไม่เจอเมื่อสองวันนี้ฮะเพิ่งเพิ่งตก
อ๋อก็เหมือนการรดน้ำปกติใช่ไหม
อ่าครับครับงดน้ำ
อืมโอ้ อ่ะนี่
อ่ะเนี่ย
อ่ะใครจะชิมโชว์หน่อย
ตอนตอนเนี้ยเนื้อเนื้อแข็งดีเอาแกะให้พี่กบเลยเอาพี่กบ
อ่า ฮะ
เนี่ยเป็นนั้นนะ
โอ้โหหอม อ่ะเดี๋ยวขอมือกล้องหน่อย เออพี่กบจะทานให้เพื่อนๆดูนิด เรียกว่า <laughs> รับบทหนักทุกครั้งเลยนะ
<laughs>
<laughs> อ่าเพื่อนๆครับนี่ ลูกนี้นะครับนี่คือนกหยิบนะพี่พี่หานเชิญทางนี้เลยครับพี่
อ่าอะไรครับโอ้โหเนื้อ
เนี่ย
ให้ก็ดูเนื้อทางนี้แล้วกัน
เนี่ยฮะ อืม
แปลกไหม มันนุ่มมันนุ่มลิ้นนุ่มลองเอาเพดานกับลิ้นดันกันเนี่ย
โอ้โหมันอร่อยอีกแบบเลย
มัน อ่ะนิ่มเลยแหละมัน
อร่อยมาก อือหือไข่
นี่คือเขาบอกว่าถ้าได้กินได้กินนกหยิบเนี่ยแทบลืมลืมหมอนเลยนะ
มันอร่อยมากๆครับ มันอร่อยจริงๆ ไม่ใช่หมอน แต่ใกล้เคียง
เนี่ย อ่ะ นุ่มนุ่มลิ้นแล้วแล้วมันนิ่มแบบเหมือนเหมือนเรากินพิซพิซซ่า
อืม อือหือ
นะ
นี่เพื่อนครับ
พี่พี่พี่กบลองลองนึกว่ามันมันมันเหมือนอะไรอ่ะมัน
อืม เดี๋ยวผมดู โอ้โห มาแล้วครับ
อ่าแล้วเนื้อ
อืมเนี่ย นี่คือนกหยิบ
ฮะ
นกหยิบนะ
เหลืองทองอ่ะ
เป็นเหลืองเป็นเหลืองแบบนี้ฮะสีสีสวย หวานหวานนะครับ
หวานหวานมันแป้งอะไรครบพร้อมมาทุเรียนที่เนี่ย
หวาน หวาน เออแต่ว่าความมัน
อ่า
ความมันเนี่ยฮะความมัน ไม่มันมากแต่เนื้อเอ่อ
เนื้อเนื้อเขาจะนุ่ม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 แบบเหมือน
นุ่ม เนื้อนุ่มนะครับเพื่อนๆเนื้อเนื้อนุ่มนะกินน้อย
อ่า
กินไม่มีเลย
อ่าใช่
กินไม่มีเลยฮะ นี่คือนกหยิบนะ ยาวกินหน่อยเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เนี่ยเขามีคนบอก เนี่ยหนุ่มๆสวนเนี้ยโอ้โห
<laughs> อืม
นะครับอยากให้ไปตัดสวนอยากให้ไปตัดทุเรียน เป็นเป็นไงมั่ง
<laughs>
อร่อยครับ
อย่าพูดเอาใจนะเอาเรื่องจริงนะ
จริงๆครับ
อืม
มันกินแปลกฝาหมอนอะ
คือคือรสชาติเป็นไง ถ้า
มีไม่มีเส้นใย
ไม่มีเส้นใย
ไม่มีเส้นใยเลยไม่มี
พี่พี่หานแล้วถ้าไว้นานอ่ะสองสามวันเนี่ยถ้าเกิดมันงอมมันจะเละไหม
ไม่เละไม่เละเอาไว้ได้อีกเป็นวันสองวันจากจากสุกแล้วนะจากปล่อยปิงแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
ถ้าปล่อยปิงแล้วจะกินได้ นิ่มแบบนี้เลย
อืม
จะจะนุ่มกว่านี้อีกนิดนึง
หวาน หวานนะเพื่อนๆหวานพี่กบขอกินก่อน
นี่นะอธิบายดูสี
อือหือ โอ้โหมันแก่นะทุเรียนแก่ก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนี่
อ่ะแล้วนี่
นี่ทุเรียนแก่
นี่ล้วนๆเลยเนี่ย
อืมคือ
เนื้อเนื้อแบบนี้หมดครับ
อืม
บอกแล้วถ้าผมขายขายออนไลน์ผมจะแฝงเนี่ยอันนี้อันนี้ใครจะจองก็จองได้เลยเพราะสุขาปิงเหมือนลูกนี้เลยครับนี่
อืม สุขภาพปิ้ง
เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยอ่าจองลูกนี้พี่กบก็
อืมเนี่ย เออนี่เนี่ย
อ่า
นี่ฮะเพื่อนๆครับ
<laughs> ลงชื่อได้เลยนะ
อืม
สุขาปิง
นี่
ลูกแบบเดียวกับอันนี้แหละ
แบบเดียวกันโอ้โหนี่สุขาปิ้งเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กบ ลองดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กบก็กินอีกแหละ
อืมผมกินได้ อ่ะเพื่อน
อือหือเนื้อ
ครับ
อืม
ครับ
เอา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 ไว้เขาอีกเม็ดนึง
อืม เดี๋ยวขอเม็ดเม็ดอีกเม็ดหนึ่งนี่เนื้อนะเป็นอย่างเงี้ยหนู เนี่ย เนี่ยเนื้อเป็นแบบเนี้ย คือเส้นใย ไม่มี
เส้นใยไม่มี
ไม่มีเส้นใยที่
ไม่มี
นะเนี่ย
มัน นิ่มนุ่ม ถ้าเป็นตอนกลางวันนะผมผมกินโชว์แล้วเนี่ย <laughs> ได้เวลาได้เวลา
ไปก่อนไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยก็ได้เต็มที่เลยตั้งใจมากินทุเรียนที่สวนพี่หาน
<laughs>
ใช่ครับ แก่แน่นอนครับ
ลอง บอกหน่อยสิว่าความรู้สึกของเดือนเป็นอย่างไรบ้าง
มันมันครับ
อืม
หนึบหนึบเหนียวเหนียวหนึบหนึบครับ
อืม
แล้วก็ละลาย
กับหมอนทองแตกต่างกันแค่ไหนยังไง
อืมหมอนทองมันจะ
มันคล้ายหมอนทองไหมถือว่ามีส่วนคล้ายไหม
คล้ายไหมคล้ายครับ
อืม
แต่มันก็มันคนละแบบกันครับ
คนละแบบกัน
ครับ
อืม แต่สี
สีจะเหลืองกว่าหมอนทองหน่อย
อ๋อเหลือง
แต่
สีมันเหลืองครับเนี่ยเหลืองจันทร์
กว่า
แต่เนี้ยมันจะออกเขาเรียกออกเหลืองเหลืองทองครับ
อืม อ๋อเหลืองทอง
ครับ
อ่ามันจะเหมือนเหมือนทอง
อ๋อนี่เหลืองทองนะ
ฮะ
เนี่ยฮะเหลืองทอง อืม เนี่ยฮะเพื่อนๆครับ แล้วเม็ดล่ะ
เม็ด
เม็ด เม็ดใหญ่หรือ
เม็ดจะใหญ่กว่าหมอนทองนิดนึงครับ
อืม
ครับ
เม็ดมันก็มี
มา
มันก็
อืม
ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปตามหาเม็ดก่อน
<laughs>
นี่ฮะเม็ดเขา เนี่ยเม็ด นกหยิบ ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆครับทานแล้วอืม
นี่แกะแกะอันนี้ก็ได้
แต่ว่าอยากจะกินเอง นี่ครับเพื่อนๆครับ <coughs> อ่าผมไม่โอ้มีมีสองเม็ดนะอันนี้มีสองเม็ดนะ เออแป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะ เนี่ยแกะ อ๋อเนี่ยเม็ดเขา <laughs> ใกล้กันไปใช่ไหมเออเนี่ยเพื่อนฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยเม็ด แต่เขาเหลืองนะสีเหลืองสีเหลืองเหลืองแบบเหลืองเลยแหละนะครับ นี่เม็ดเขาเป็นอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยแกะแล้วเนื้อขนาดนี้ฮะเนี่ยเนื้อขนาดนี้ เนี่ย เนี่ย โอเคเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เพาะได้ใช่ไหม
ได้ได้
อืม ก็ถือว่าโอเคมากๆนะสำหรับใครที่ เนี่ยฮะ ตรงนี้ นะ ประมาณสัก น่าจะได้กี่กี่กิโล
เป็นร้อยอะครับ
เป็นร้อยนะมันมีอยู่ประมาณร้อยโลนะเพื่อนๆครับใครที่อยากทานแบบนี้เลยนะฮะแบบ ทุเรียนตัดจากสวนอย่างนี้เลยแล้วก็แก่แก่จัดแก่จัดไหมก็ดูเพื่อนๆรสชาติ
รส รสชาติกับ
ลองทานดูนะฮะนกหยิบอ่ามันทานแต่หมอนทองมันทานที่ไหนก็ได้
อ่าอ่า
แต่ถ้าแบบนี้ทุเรียนที่มัน แตกต่างเนี่ยสายพันธุ์นี้ก็คงแบบ
ออกมาเป็น
เออ นี่ฮะ
นี่แทบจะลืมหมอน
ลืมหมอนอ่าจริงๆ ถ้าพูดถึงคนที่ชอบหมอนอยู่แล้วทานนกหยิบลืมหมอนจริงๆนะครับ ไม่ใช่หมอนข้างนะหมอนทอง อืมขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวกินก่อน อืมหวาน หวานมาก หวานมาก อืม อืม
น่าจะกดรถมา
ยังไม่หยุด
อืม